กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม <laughs> แล้วก็อร่อยง่ายใส่ ซึ่งวันนี้เราก็จะทดลองกันดูว่า เราจะเอาอาหารยัดใส่ส้วมโรมัน หลายช่องเขาทำอ่ะอยากทำบ้างมันจะเป็นยังไง อันต่อมาอันนี้เป็นของ
น้องเต้
อันนึงครับเกิดสเต็ก
ไมน์คราฟ
วิธีการทำมันก็ค่อนข้างยาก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  นะครับไอหม้อ สิบนาทีนะครับโอ้โห อืม เรามาทดสอบกันนะครับอ่ะร้อน อ่าสักชิ้นนี้แล้วกัน อ่า อือหือ อืม น่าจะได้หมูแก่มาแล้วเนี่ยไม่ผ่านไม่อร่อย เรามาคีบใส่จานกัน นี่นะครับ <laughs> อ่าฮะจะมาลองชิมกันดูนะครับจะเป็นยังไง อือหืออือหือ อืมกรอบนะครับ แต่ลงไปสักพักเหนียว มันไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายปกติไม่ผ่านไม่อร่อย โอเคนะครับก็เดี๋ยว ผลสรุปวันนี้นะครับเฟรนช์ฟรายสิบเต็มสิบไม่ผ่านหมูกรอบในวันนี้ของเราแปดเต็มสิบ ไม่อร่อย ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า ไป สวัสดีครับเย้บ๊ายบาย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 